สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับอิงออยเนตรณดาจากสุสุวรรณนะคะ กับรายการอิงข่าวเล่าเรื่องค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยนะคะกับกูรูนางงามนะคะ เกี่ยวกับผลการประกวด ที่ผ่านพ้นไปเมื่อวานนี้ เรียกได้ว่าโอ้โห เกิดดราม่ากันสนั่นโซเชียลมีเดียกันเลยค่ะสำหรับคนที่ได้รองอันดับหนึ่งนั่นก็คือน้องแอนโทเนียนะคะที่พลาดมง3ไปนะคะ แล้วก็ตัวของนางงามจากประเทศนิการากัวนะคะที่เรียกได้ว่า เกิดดราม่ากันขึ้นว่าเธอนั้นใช้เวลาในการตอบคำถามนั้นนานแล้วก็มีการใช้ล่ามแปลนะคะ ซึ่งก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันโอ้โหเรียกได้ว่าสนั่นลั่นทุ่งกันเลยก็ว่าได้เลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรานะคะจะไปคุยกับคุณเบสนะคะ คุณชาญยุทธรูปเหลี่ยมนะคะ ซึ่งก็เป็นผู้ก่อตั้ง เพจกระทรวงนางงามแห่งประเทศไทยนะคะ แต่ในระหว่างที่เรารอคุณเบสอยู่นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะให้คุณผู้ชมนะคะไปดูการตอบคำถามของ เชนิส อรอนโด ปาราซิออส นางงามจากประเทศการากัวกันก่อนเลยนะคะ ไปดูกันค่ะว่าการตอบคำถามของเธอนั้นเป็นอย่างไร โอเคค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปชมกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณเบสค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณเบสคะเมื่อวานนี้เป็นอย่างไรบ้างคะกับผลการตัดสิน Miss Universe ซึ่งหลายคนบอกว่าค้านสายตาเป็นอย่างมากเลยค่ะคุณเบส
โอ้จะบอกว่าเมื่อวานก็ค่อนข้างเสียดายมากๆเลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันก็เป็น
ค่ะ
อีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ไทยเนาะที่แบบว่าเรามาถึงจุดนี้ได้มาถึงจุดที่จับมือกันหลังจากที่เราห่างหายไปกว่า35ปีเนาะก็ถือว่าเสียดายมากๆเลยครับเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยถ้าพูดตามความจริงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มงก็น่าจะเป็นของไทยแลนด์ได้ถ้าเกิดวัดจาก
ใช่
เฉพาะรอบ final เนาะ แต่ยังบอกว่าการแข่งขันทุกการแข่งขันนะครับมัน
ค่ะ
น่าจะมี เขาเรียกว่ามันมีเบื้องหลังหรือมันมีที่มาที่ไปหลายๆอย่างกว่าจะเลือกคนมงได้
ค่ะ
หรือกรรมการอย่างเงี้ยฮะณตอนนั้นเขาอาจจะเลือกอีกคนหนึ่งครับก็ใช้คำว่าเสียดายมากกว่าฮะเสียดายกับไทยแลนด์ของเราจริงๆฮะ
ค่ะ หลายคนบอกว่าน้องแอนเนี่ยนอนมงมาเลย
อืมที่จริงจะว่านอนมงก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคนที่มงเนี่ยของนิการากัวเนี่ยครับเขาก็
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าเขาก็จะเป็นตัวเด็ดตัวแม่ของฝั่งละตินนะฮะถ้าเกิดโพลของฝั่งละตินหรือว่าในแถบอเมริกาเขาก็จะให้แอนโทให้นิการากัวเนี่ยเป็น
ค่ะ
number one ส่วนฝั่งเราเนี่ยก็จะเป็นแบบทูโพแถวเอเชียบ้างหรือว่าแถวรอบๆเราบ้างหรือบ้านใกล้เรือนเคียงอย่างเงี้ยฮะก็จะค่อนข้างที่จะเป็นแอนโทเนียดังนั้นจะบอกว่านอนมงมาเลยมันก็ไม่เชิงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคือมันก็แบบ สูสีคู่ขี้ตีคู่กันมาอยู่แล้วครับระหว่างไทยแลนด์กับนิการากัวนะฮะ
ค่ะหลายคนค่ะเขาไปจับสังเกตตรงที่วิธีการตอบคำถามของเธอนั้นมันเกินเวลาแล้วก็มีการใช้ล่ามแปลในขณะที่ตัวของน้องแอนเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบคำถามเรียกได้ว่าอยู่ในเวลาทั้งๆที่ว่าเป็นคนแรกในการตอบคำถามด้วยทีนี้ขอสอบถามนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการที่จะใช้ล่ามแปลภาษา
อืม
รวมถึง ในการตอบคำถามถามเป็นแบบคือเธอใช้ในการตอบคำถามก็คือใช้ล่ามแปลด้วย แล้วมันก็กินเวลาไปแบบนี้นี่อย่างนี้ตัวของคุณเบสได้มองยังไงบ้างคะ
ครับ ก็คือที่จริงอะฮะ มองเป็นหลายประเด็นเนาะประเด็นแรกคือการใช้ล่ามการใช้ล่ามเนี่ยไม่ผิดนะฮะทุกคนสามารถใช้ล่ามได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนการใช้ล่ามแปลเนี่ย เราต้องดูว่าสิ่งที่ สิ่งที่จริงอะฮะมันต้องอาจจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญหรือ
ค่ะ
คนที่เป็นกรรมการที่สามารถ พิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่ล่ามแปลออกมาเนี่ยฮะมันตรงหรือว่ามันใจความเดียวกันกับทางผู้เข้าประกวดพูดหรือเปล่าซึ่งอันเนี้ยเราก็ไม่สามารถรู้ได้นะฮะแต่เชื่อว่าองค์กรระดับใหญ่ๆขนาดนั้นเขาก็น่าจะมีอยู่แล้วนะฮะแต่ไม่รู้ว่ากรรมการก็จะโอเคหรือเปล่าส่วนไอ้ที่เกินเวลาครับก็
ค่ะ ค่ะ
ผมมองว่าผมไม่แน่ใจว่า เขาวัดเนี่ยเขาวัดจาก สิ่งที่ผู้เข้าประกวดเป็นคนพูดออกมาหรือเปล่าเช่นถ้าเกิดตอนที่เขาพูดเนี่ยฮะก็นับ1ถึง5แล้วตอนแปลเขาอาจจะไม่นับแล้วก็ตอนที่ผู้เข้าประกวดตอบอีกครั้งนึงก็อาจจะนับ6ถึง10หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะอาจจะเป็นอย่างนี้ก็เป็นไปได้แต่ถามว่าเรื่องเกินเวลาครับปีที่แล้วคนมงก็
อืม ค่ะ
ตอบเกินเวลาครับแต่ทางองค์กรเขาก็ไม่ได้ตัดไมค์หรือว่าไม่ได้ยุติการให้ตอบหรืออะไรเพราะว่า
อืม
เขาอาจจะมองว่าเนื้อหาหรือใจความสำคัญน่ะมันยังอยู่ในช่วงที่ยังไม่หมดเวลาอย่างนี้ก็เป็นไปได้ครับแต่ถามว่าแฟร์ไหมถ้าพูดตรงๆก็ไม่แฟร์หรอกครับแต่ว่า
ค่ะ
อย่างที่บอกว่ามันอยู่ที่มุมมองของผู้จัดมันอยู่ที่มุมมองของคณะกรรมการเพราะสุดท้ายแล้วฮะการคัดเลือกมันก็อยู่ที่กรรมการอยู่ดีเลยหรือว่าเจ้าของอยู่ดีอะครับ
ค่ะหลายคนมองว่าพักหลังๆมาคือ ต้องเรียกได้ว่าส่วนใหญ่คนที่ได้จะเป็นฝั่งทางลาตินมากกว่าฝั่งทางเอเชีย
อืม
อันนี้นี่มันจะมีเหตุผลในเรื่องของทางธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไหมคะ
ถามว่า เหตุผลทางธุรกิจ อันนี้ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกว่าของนิการากัวเนี่ย เธอเนี่ยก็เป็นนางแบบเนาะเป็นนางแบบอยู่ประเทศของเขาแล้วเขาก็เป็นประเทศเล็กๆเราก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดในมุมมองของธุรกิจเนี่ยมันจะเอาไปขยายผลประโยชน์ในด้านใดคือจะไปตีตลาดนิการากัวหรอหรือไปตีตลาดยังไงเราก็ยังคือมันยังไม่ชัดในเรื่องของมุมมองด้านธุรกิจนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็เลยแบบ คือถ้าเกิดเอามุมมองทางธุรกิจเราเอาว่าหรือว่าเขาจะไปเลือกเม็กซิโกดีกว่าไหมหรือว่าไปที่ประเทศที่มันใหญ่ๆคือเพราะว่าเม็กซิโกเนี่ยเขาจะทั้งจะเป็นเจ้าภาพใหม่ด้วยหรือว่าจะไปเลือกฝรั่งเศสดีไหมที่จะเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อขยายมุมมองทางด้านธุรกิจแต่สุดท้ายก็พอมาเลือกนิการากัวมันก็ยังก้ำกึ่งก้ำกึ่งอยู่แล้วครับว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดเรายังมองไม่เห็นในมุมมองของเราเนาะที่เราดูฝั่งเราเนี่ยเราไม่ได้ไปขลุกกับองค์กรนะเราก็ยังมุมมองไม่เห็นว่าในเรื่องของมุมมองธุรกิจเนี่ยเขาจะมาในรูปแบบไหนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็
อืม ค่ะ
ยังอยู่ในคนองค์กรแหละนิการากัวก็จะเป็น
ค่ะ
Miss Universe ที่จะเป็นพนักงานขององค์กร MU Organization ที่จะต้องช่วยทุกๆเรื่องที่ MU นโยบายออกมาขายของบ้างหรือออกไปโชว์ตัวบ้างหรืออะไรบ้างก็น่าจะประมาณนี้ฮะแต่หลักๆนี่ก็คือยังไม่ได้ชัดเจนครับ
ค่ะคุณเบสคะจากที่คุณเบสอะค่ะติดตามนางงามมาอย่างยาวนานเลยคิดว่าปีนี้ Miss Universe นั้นแข็งกว่าทุกปีไหมคะ
ปีนี้แข็งกว่าทุกปีไหมแข็งครับ
ค่ะ อืม
อย่างที่บอกว่าคู่แข่งปีนี้คือแต่ละคนก็ สวยๆทั้งนั้นเก่งๆทั้งนั้นโปรไฟล์แน่นทั้งนั้น
ค่ะ
แล้วก็คู่แข่งแต่ละคนก็คือแบบเขาเรียกว่ามันมากความสามารถแล้วมีความแบบทวีคูณขึ้นทุกปีซึ่งตัวแทนของเราปีนี้ครับตัวแทนไทยของเราน้องแอนโทเนียเนี่ย
ค่ะ
ผมขอบอกเลยว่าเป็นตัวแทนไทยที่สมบูรณ์แบบ
ค่ะ
ที่สุดในรอบหลายๆสิบปีเลยที่
ค่ะ
เรามี Miss Universe
ค่ะ
Thailand เนาะ ซึ่งเราก็มองว่าน้องแอนเนี่ย คือมันที่สุดแล้วนะตั้งแต่เราส่งมาเนาะมันทั้งความพร้อมเรื่องกายภาพเรื่องทักษะการสื่อสารรูปร่างทุกอย่างคือเราพร้อมหมดองค์ประกอบหรือว่าทีมของเราเนี่ยเราพร้อมหมดแล้วตัวน้องเองก็ไม่พลาดเลยสักวันไม่พลาดเลยสักรอบ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังถือว่า ปีนี้คือดุเดือดจริงๆฮะดุเดือดจริงๆยอมรับว่ามันการแข่งขันสูงมากครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้ว่ามีนางงามอยู่คนหนึ่งค่ะที่เขาเอาไปเปรียบเทียบกับทางฝั่งของทางน้องแอนอีกคนหนึ่งนะคะ นั่นก็คือในส่วนของ นางงามจากเนปาล ที่ไปเปรียบ
อ๋อ
ใช่ที่บอกว่า น้องนั้น plus size เหมือนกันแต่ทีนี้ว่าในปีของ ตัวของน้องแอนนะคะที่ประกวดอะตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็มองว่าเอ๊ะคนไทยนั้นบูลลี่หรือเปล่าอะไรแบบนี้แต่ทำไมถึงได้ รู้สึกว่ากับนางงามเนปาลทำไมถึงได้สนับสนุนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ในมุมมองของผมผมคิดว่า ทุกวันนี้โลกมันเปิดกว้างเนาะจะ plus size หรือว่าจะเพศไหนก็จะเห็นว่ามันมีหลายรูปแบบมากที่เข้ารอบ
ค่ะ
top 20 ในปีนี้เนาะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
LGBT สาว plus size หรือคนที่มีครอบครัวแล้วก็เข้ามาได้ผมมองว่าการไปเปรียบเทียบกับน้องแอนก็ไม่ถูกต้องหรอกครับเพราะว่า
ค่ะ
ผมมองว่าการ plus size หรือการที่แต่งงานแล้วหรือเป็น LGBT หรือข้ามเพศมาก่อนเนี่ย มันก็เป็นแค่กติกาหนึ่งที่องค์กรเนี่ยเขาสามารถอนุญาต
ค่ะ
ให้ คนกลุ่มนี้หรือว่าคนที่อยู่ในกลุ่มนี้ฮะสามารถ
ค่ะ
เป็นผู้เข้าร่วมประกวดได้ดังนั้นผมมองว่าอันนี้มันเป็นกติกาพื้นฐานที่จะสามารถเข้าร่วมประกวดได้ส่วนเรื่องการเข้ารอบการไม่เข้ารอบเนี่ยฮะ
ค่ะ
ผมมองว่ามันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นความสามารถเฉพาะตัวของแต่ละบุคคลมากกว่า
ค่ะ
ในมุมมองของคณะกรรมการซึ่งเราอาจจะไม่ได้เห็นครบทุกมุมเราอาจจะเห็นแค่ภายนอกเรื่องรูปร่างเรื่องสิ่งที่เขานำเสนอแต่
ค่ะ
กรรมการเขาอาจจะมองลึกไปกว่านั้นคือเขาอาจจะต้องมีข้อมูลไม่ว่าจะเป็นรอบห้องดำเรื่องโครงการเรื่องทัศนคติหรือเรื่องภูมิหลังอะไรหลายๆอย่างที่มันทำให้รู้สึกว่าคนคนนี้มันมีความ inspiration หรือมันมีความพิเศษที่จะต้องเอาเข้ารอบมา1 ใน 20อย่างเงี้ยฮะผมมองว่ามันเป็นเรื่องของความสามารถของแต่ละบุคคลมากกว่าไม่ได้เปรียบเทียบในเรื่องของว่าplus size คนนั้นเข้ารอบคนนี้เข้ารอบมันไม่น่าใช่อะครับ
อืม คิดว่าปีหน้าเนี่ยค่ะที่ Miss Universe Thailand เนี่ยจะทำงานหนักขึ้นหรือเปล่าคะเพราะว่าหลายๆคนพูดบอกว่า ตัวน้องแอนเนี่ยคือครบทุกมิติเลย
อืม แน่นอนนะฮะ <chuckles> ยากมากครับ
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าหลายๆคนก็ แบบเห็นอินฟูบางคนก็ออกมาพูดแล้วโอ้ปีหน้าก็ส่งแบบสบายๆไปเลยก็ได้เพราะว่า
ค่ะ
เรามาแบบฟูลแล้วเรายังไม่ถึงขั้นมงหรืออะไรเงี้ย
อืม
ผมมองว่าสุดท้ายมันก็เป็น มันก็ต้องหาคนที่ full option นะครับถึงว่ามันจะยากแค่ไหนแต่ณปีแต่ละปีอะครับมันก็ต้องหาคนที่พร้อมที่สุดณเวลานั้นไปอยู่แล้วครับ ยอมรับว่าปีนี้เราคาดหวังสูงมากด้วยความที่ตัวนางงามเราน้องแอนเนี่ยเขาเก่งเขาพร้อมเขาครบทุกด้านแต่ก็ยังไม่ถึงจุดสูงสุด
ค่ะ
ส่วนปีหน้าถามว่ายากไหมมันก็ยากแต่สุดท้ายแล้วถึงจะยากขนาดไหนฮะเราก็ต้องหาตัวแทนของประเทศไทยของเราให้ได้อยู่ดีหนึ่งคนคือคนที่พร้อมที่สุดเท่านั้นเองครับ
อืม สำหรับคุณเบสแล้วคุณเบสคิดว่า นางงาม แบบไหนถึงจะสามารถที่จะคว้ามงในระดับโลกได้คะจากการวิเคราะห์
คือที่จริงนะครับผมมองว่า นางงามแบบไหนจะบอกว่าที่จริงอ่ะมัน นางงามที่ครบที่สุดอ่ะคือเราต้องหาคนที่
ค่ะ
full option ก็ยกตัวอย่างแบบน้องแอนเลยครับ
ค่ะ
น้องแอนเขามีโครงการนะฮะเขา มีเขาเรียกว่าเขามีรูปร่างเขามีภาษาเขามีทัศนคติเขามีทีมก็คือต้องครบทุกด้าน
ค่ะ
ส่วนจะชนะหรือไม่ชนะหรือว่าจะเป็นผู้ที่ได้รับมงกุฎหรือไม่ได้มงกุฎเนี่ย
ค่ะ
ผมมองว่ามันเป็นหน้าที่ของกรรมการที่เขาจะเลือก ในมุมมองไหน ในมุมมองของเราก็เตรียมตัวให้ได้ครบที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับในครบทุกด้านไม่ว่าจะเป็นด้านโครงการรูปร่างความพร้อม หรือการแบบสื่อสารอะไรพวกนี้ฮะที่มันสามารถที่จะต้องทำได้ส่วนผลการตัดสินหรือผลการคัดเลือกเนี่ยฮะมันน่าจะเป็นหน้าที่ของกรรมการซึ่งเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าโจทย์ในแต่ละปีอะฮะกรรมการเขาต้องการแบบไหนหรือเขาต้องการเอาผู้ชนะเนี่ยไปต่อยอดในมุมมองไหน ดังนั้นในมุมมองของเราอะ เราต้องทำ standard ในที่นี้ก็คือสิ่งที่มันควรจะเป็นในของ beauty pageant นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความงามเรื่องความพร้อมเรื่องภาษาเรื่องรูปลักษณ์รูปอะไรหลายๆอย่างเนี่ยฮะเราต้องทำให้มัน
ค่ะ
full ที่สุดเท่าที่จะ full ได้ แล้วทำให้เขาแบบเหมือนไปอยู่ในแคตตาล็อกของกรรมการหรือสิ่งที่องค์กรเขาต้องการเลือกอะฮะ ผมว่าอย่างนี้มากกว่า
ค่ะ ค่ะล่าสุดค่ะคุณณวัฒน์นะคะที่เป็นเจ้าของอีกเวทีหนึ่งก็ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยบอกว่าแม้ขนาดตัวของน้องอิงฟ้าเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ เป็นระดับ Miss Grand International เลยเขาบอกว่า คือต้องหาคนที่พร้อมที่สุดต่อให้หายากก็ต้องหาซึ่งก็น่าจะใช้มาตรฐานเดียวกันใช่ไหมคะคุณเบส
ก็พี่ณวัฒน์ก็ถือว่าพูดถูกมากๆเลยนะฮะเพราะสุดท้ายแล้วอะครับว่า
ค่ะ
ถึง เอาจริงๆอะสุดท้ายแล้วคนที่ได้มงหรือไม่ได้มงอะฮะมันก็ไม่ได้การันตีความสำเร็จอะไรหรอกแต่สุดท้ายมันก็เป็นแค่เครื่องหมายหนึ่งที่แสดงสัญลักษณ์ว่าโอเคคนนี้เป็นผู้ชนะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วน ที่เมื่อกี้ที่บอกว่าอิงฟ้าเองก็ยังไม่ถึงมงก็คือยังมีคนที่พร้อมกว่าถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ก็คืออย่างที่คุณณวัฒน์บอกแหละครับว่า
ค่ะ
ณตอนนั้นในมุมมองของกรรมการในมุมมองของผู้จัดเองอะครับเขาอาจจะมองในมุมที่ว่าเขาหาบุคคลที่อาจจะต้องเป็น beauty queen หรือเป็นอะไรยังไงณตอนนั้นนะใช้คำว่าณตอนนั้นเนาะส่วนอิงฟ้าของเราbeauty
ค่ะ
queen ก็อาจจะเท่าๆกันกับผู้ชนะ หรืออันนี้อาจจะเท่าๆกันแต่สุดท้ายแล้วฮะมันจะต้องมีคนที่เขาเรียกว่าที่มีความแบบมีคะแนนนำหรือมีแต้มต่อมากกว่าอาจจะเล็กน้อยหรืออาจจะมากกว่าเท่านั้นเองที่จะเลือกเป็นผู้ชนะอะครับ
ค่ะล่าสุดค่ะเห็นเขามีการเปิดเผย เกี่ยวกับเรื่องคะแนนของตัวเวที Miss Universe ออกมาปรากฏว่าห่างกันเพียงแค่ไม่กี่จุดเองเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะเป็นในเรื่องของ แล้วแต่ใช่ไหมคะว่า ไอ้จุดที่มันสูสีกันเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดใดจุดหนึ่งก็ได้ใช่ไหมคะ
อันนี้เรื่องคะแนนที่หลุดออกมาผมมองว่าอาจจะเป็น fake news ก็ได้นะ
ค่ะ
ผมยังไม่การันตีเพราะว่าตราบใดที่องค์กรยังไม่ได้มาเปิดเผยอะครับผมมองว่ามันสามารถทำได้ขึ้นมาหมดเพราะว่าผมมองว่าถ้าเกิดองค์กรเขาใหญ่ขนาดนั้นไม่น่าคะแนนหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่น่าหลุดมาง่ายๆฮะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่น่าแบบออกมาต่อสายตาสาธารณชนง่ายๆฮะผมว่ามันไม่น่าใช่หรอกครับแต่ถ้าเกิดว่าใช่จริงๆก็ต้องยอมรับนะฮะเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่กรรมการเขาเลือกแล้วหรือว่าองค์กรเขาเลือกแล้วครับ
ค่ะสำหรับประเทศไทยอะค่ะถือว่าประสบผลสำเร็จอย่างมากๆเลยนะคะเพราะว่าเรียกได้ว่าโอ้โฮ35ปีแล้วเนาะที่ว่า เราไม่มีนางงามที่จะมา เข้ามาอยู่ในช่วง Top 3คนแบบนี้อะค่ะ
ครับ ถูกต้องครับประสบความสำเร็จมากครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรารอคอยมานานแสนนานที่จะได้มงกุฎแต่เราก็ยังไม่ถึงสักทีมาปีนี้เราก็เป็นอีกหนึ่งความหวังของเราเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่บอกว่าด้วยน้องแอนเองครับเขาก็มี ทั้งเคยชนะอีกหนึ่งเวทีมาแล้วซึ่งแบบโอ้โหเขาก็เป็นแกรนด์สแลมเหมือนกันการได้ที่ตัวแทนที่แบบจะเพียบพร้อมขนาดนี้มาแบบต่อสู้เพื่อคนไทยในการคว้ามงจักรวาลเนี่ยมันก็
ค่ะ
คือมันยากที่จะหาอย่างนี้อีกแต่มันก็ต้องหาแหละก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในมุมมองของผมคือประสบความสำเร็จมากๆเลยที่เรามาถึงจุดนี้ได้ แต่ก็อย่างบอกแหละว่ามันก็อาจจะคนไทยก็ยังจะต้องเสียดายอยู่เนาะเพราะว่ามันอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวเท่านั้นจริงๆ
ค่ะ ค่ะล่าสุดค่ะทางท่านนายกบอกว่าจะ ติดต่อให้น้องแอนนั้นมาร่วมงานด้วยทางคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกเหมือนกันบอกว่าก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เลยนะคะสำหรับคุณแอน
ผมว่าก็เป็นนิมิตหมายอันดีครับเพราะว่า
ค่ะ
วงการนางงามไทยก็เป็นอีกหนึ่งวงการเนาะที่มันยังมีการขับเคลื่อนทุกๆปีนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่เวทีเดียวมันมีอีกหลายเวทีฮะที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์เพราะว่าทั้งคนไทยเนี่ยเป็นเจ้าของทั้ง มีทั้งลิขสิทธิ์ของโลกเลย หรือว่าลิขสิทธิ์แต่ละ
ค่ะ
อำเภอจังหวัดอันเนี้ยมันก็เป็นถือว่าเป็นธุรกิจมันก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ยังขับเคลื่อน ธุรกิจในไทยหลายๆอย่างอย่างที่บอกครับว่าธุรกิจนางงามเนี่ยมันไม่ใช่แค่การประกวดอย่างเดียวมันยังต่อยอดไปถึงธุรกิจในเรื่องของสปอนเซอร์ต่างๆช่างหน้าช่างผมช่างทำชุดช่างทำนั่นทำนี่ที่มันเกี่ยวเนื่องกันทำให้มันก็ขับเคลื่อนไปแบบเขาเรียกว่ามันก็มีการแบบกระตุ้นเศรษฐกิจได้เหมือนกันแล้วธุรกิจนางงามเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่มีการประกวดปีต่อปีอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มันก็ยังมีขึ้นทุกปีแล้วมันก็ยังมีอีกหลากหลายเวทีผมมองว่าถ้าเกิดผู้บริหารเขามองเห็นในมุมมองเนี้ยผมว่ามันก็ดีเหมือนกันครับเพื่อที่จะส่งเสริมเพราะ ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของไทยให้มันรู้สึกว่ามันสร้างมูลค่าได้มากกว่านี้ยิ่งไปครับ
ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะ คุณเบสค่ะอยากจะฝากบอกอะไรกับนางงามรุ่นใหม่บ้างคะ ที่จะขึ้นมาประกวดในปีหน้าในทุกๆเวทีเลย
ก็ อยากจะบอกว่า เตรียมความพร้อมให้พร้อมฮะ
ค่ะ
มาด้วย passion จริงๆแล้วก็เตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดครับมีอะไรก็พยายามเตรียมมา เสิร์ฟเตรียมมานำเสนอตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่ต้องกดดันครับไม่ต้องกดดันว่ารุ่นพี่ของเราเก่งขนาดไหนทำผลงาน ได้ดีขนาดไหนเพราะสุดท้ายแล้วฮะ การเลือกนะครับการเลือกหรือการตัดสินเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการครับใครจะไปรู้ว่าเราอาจจะมองว่าเราไม่สวยเราอาจจะมองเราไม่เก่งแต่เราเตรียมสิ่งที่ในตัวเราว่าเราสวยแบบนี้
ค่ะ
เราเก่งแบบนี้แต่ในมุมมองของคณะกรรมการเขาอาจจะมองเห็นว่าสิ่งที่ตัวเธอสิ่งที่ตัวน้องสวยสิ่งที่ตัวน้องเก่งอ่ะสิ่งนี้เขาจะเอาไปนำไปต่อยอดได้ดังนั้นคุณก็มีสิทธิ์เป็นผู้ชนะได้เหมือนกันสุดท้ายแล้วฮะความเป็นตัวของตัวเองแล้วทำให้เราแบบเป็นคนที่มีความพร้อมในทุกๆด้านนะฮะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับนางงามที่จะมาประกวด
ค่ะ
ในยุคปัจจุบันนะครับ
ค่ะแล้วคุณเบสอยากจะบอกอะไรกับน้องแอนโทเนียบ้างคะซึ่งตอนนี้ก็
ก็ไม่เป็นไรเนาะน้องแอนน้องแอนเก่งมากนะฮะน้องแอนเป็นคนที่เก่งมากพี่เบสก็อยู่ในช่วงเขาเรียกว่าอยู่ในหลายๆช่วงของน้องแอนไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตอนประกวดเวทีที่แล้วเนาะตอนน้องแอนยังไม่ลงเวทีนี้จนเป็นผู้ชนะจนถึงไปประกวดไปส่งหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เป็นกำลังใจให้น้องแอนครับเชื่อว่า
ค่ะ
ผลงานของน้องแอนเนี่ยมันเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยมากๆแล้วสิ่งที่น้องแอนทำในครั้งนี้ฮะ
ค่ะ
มันจะส่งผลกลับมาที่ตัวของน้องแอนเองตรงน้องแอนจงภูมิใจนะฮะว่าสิ่งที่หนูทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีและมันเป็นสิ่งที่ทุกคนภูมิใจในตัวหนูมากนะฮะก็ให้กำลังใจน้องแอนต่อไปแล้วก็เชื่อว่าน้องแอนกลับมาที่ไทยครับก็จะมีงานจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรอน้องอยู่ซึ่งมันก็ต้องเป็นสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนครับก็เป็นกำลังใจให้น้องแอนต่อไปแล้วก็เชื่อว่าน้องแอนน่าจะได้มีเคล็ดลับหรือมีกลเม็ดหรือว่ามีสิ่งดีๆที่จะต้องมาถ่ายทอดมาบอกต่อรุ่นน้องต่อไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องแอนนะครับเดี๋ยวรอรับที่ประเทศไทยนะครับกลับบ้านเราก็เดี๋ยวเราเจอกันนะครับเดี๋ยวจะไปกอดสักหนึ่งฟอดนะฮะ
อืม ค่ะค่ะขอบคุณนะคะคุณเบส
ครับผมยินดีครับ
ค่ะ